เขาอยากกลับบ้านไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับ กลับไหม
ไปจะย่าร้อน
ไปหาย่าก่อนเหรอ
นี่นาสวยไหม
สวยครับ
นาเหมือนกันเลย นี่นาหนู
ไม่ใช่ อ้าวเลี้ยว
ย่าไปไหน
เอาไปหาย่าไง
หาย่าไปไหน
เอาไปย่าแถวนี้แหละ พาไปดูย่าร
เรียกใคร
รถเขา
ลูกเขาทำอะไร
ทำนา
ทำนาใคร
นาของเขาแล้วเนาะ โอ้ยถามเป็นเลยพี่น้อง
มันคือนานเหมือนกันเลย มันคือนา
ผมถามเก่งมากเลยนะโอ๊
ไหน ไหน
โอ๊บถามเก่งมากเลย
ไหน
พาไปหายายไปหาย่า
หาย่า
ไม่รู้ย่ากลับบ้านหรือยัง ถ้าย่ายังไม่กลับก็เห็นย่า ถ้าย่ากลับแล้วก็แสดงว่าไม่เห็นย่า โอเคไหม งงอยู่งงอยู่ มาคนเดียว
คนไหนบ้าง มาคนไหน
โอ้ยสัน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  ทางเข้านาครับโอ้ย สวดยอดสวดยอดทางไปหน้า
อุ้ยหน้าเลยนี่
หน้าใคร
นับย่า
เห็นหน้าย่า
หน้าใคร
ไปพาไปดูย่าไม่รู้ย่าอยู่ไหน
ย่าดูนา
ดูแค่ทางก็รู้เลย
ปุ่นปุ่นปุ่น
ผู้ใดล่ะ
นาปุ่นปุ่น
มีให้รถเกี้ยวรถเกี้ยวน่ะ ดูรถเกี่ยวนะเห็นรถเกี่ยวป่ะน่ะ
แล้วก็แกเนี่ย
ดูไกลๆเห็นป่ะ
ถ้าทำ
ไหน ไหน เอาชี้ใหม่หน่อยชี้ใหม่หน่อยอยู่ตรงไหน
นี่รถใคร
รถไถ รถเขา
รถเขา
เอามาเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวใคร
เกี่ยวข้าวของ คนอื่นครับ ผมอยากกลับบ้านไหม
ไม่กลับ
ไม่กลับ กลับไหม
ไปจะย่าร้อน
ไปหาย่าก่อนเหรอ
ไปย่าไม่พาไป
ฮะ
ย่าไป นา
ย่าไปนานแหละ
ไม่มาตรงไหนเขาเรียกใคร ลูกมุม
ขออภัยเสียงลมนะครับ โอ้โหหลุมหลุมหลุม
อะไร
หลุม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 
หนูทำอะไร
หลุมมันลึก ก็เลยกอดอกก่อนไง ทาง
ไหน
นี่นะครับเขาเรียกว่าทางไปนา
ทำไปนาตรงไหน
แล้วก็ตรงนี้แหละเนาะ ทางก็ออกจะ ไม่ได้ดีมากมายเลิศเลยนะครับ ทางแบบปานๆกว่าจะขี่รถถึงนะครับ แต่ขากลับทางนั้นดีกว่า ก็ลืมว่าวันนี้ฝนตกอ๋อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็นนี่ เอ๊ะ เป็นนี่ยังอ๋อ โอ้เป็นไร
ทำไมเนี่ย
อะไร
หน้าใครเลย หน้าใคร
หน้าโอ๊บไง
หนูทำอะไร
เอาโอ๊บทำอะไรอยู่ล่ะ
คุณนาทำมาหนู
อ๋อโอ๊บทำนาอยู่โอเค ดูโอ๊บเฮ้ยนางดีดีนะครับ
ใคร
โอ๊บไง
อะไร
โอ๊บนาง
ไม่เห็นอะไรเลย
เห็นยากไหม เห็นยากไหมโอ้โหอ้ยเปียก
อะไรเปียก
เปียกคายเหรอ
เปียกไกล
เปียกสิบเปียกสิบ
ไปสิทำอะไร
ติดลืมเบรก
ไม่ลืมเบรกอะไร
ลืมเบรกรถไง อะไร
ปูมะ
ผมว่าแถวนี้แหละพาขี่ดู ไม่รู้ว่าปู่อยู่ไหม
ไปดูแน่
ปู่อยู่ไหนไม่รู้
ดูปูข้างหน้าเลย บนบนบนข้างหน้าเลย
รถใคร
นี่รถเปิดนี่ก็รถด้า
รถใคร
เนี่ยด้า
อันนี้รถใคร ถึงที่แล้ว รถใคร
รถปู
รถปู่เหรอ
รถปูไปไหนเนี่ย ไปไหน
เห็นปู่ไหม
เห็น
ไหนอยู่ไหน ไหนปู่ ปู่อยู่ไหน ปู่อยู่ไหนเอ้า
ปูไกล
เห็นไหมเห็นไกลไหม
ไหน
นั่น อยู่ไกลมากเลยพาไปไม่ได้หรอ
อย่าไปจับไปจุบไปตะเอ้ย
เห็นปู่ไหม นู่นอยู่ไกลนู่น เสื้อฟ้านะครับ ปู่ยังไม่กลับเลย ย่ายังไม่กลับ
ย่าไปไหน
เย็นไหมร้อนไหม เดินก็หรอ เอาหน่อยไปหายาไป เอาแล้วไปใส่ ไปกลับยัง ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ นู่นย่าอยู่นู่นอยู่ไกล นู่น ผมเห็นไหม ไปไหน
ไปหา
ย่าไม่อยู่ ไปยังไงอ่ะ ไปไม่ได้มันไกล
เอาไป
ไม่ได้ไปไกล
ไป
ไปยังไงอ่ะ
ไม่ไปไป
ไม่ไปหรอก
ไป
ไม่ไป ไม่
ไป
ไม่มันไกล เราจะพากลับบ้านแล้วจะพาพ่อไปหาหมอนี่
จะไปกลับบ้านกลับ กลับบ้านกลับจ้า
กับย่ายังไงย่าดำนาอยู่ ไปไม่ได้หนูดูย่าหนูย่าอยู่ไกลหนูเห็นไหมน่ะ นู่นหัวขาวหนู
ไหน
นู่น
ไหน
ไกลมากเลยนะ
ไหน
เดี๋ยวจะพากลับแล้วครับ ย่าอยู่ไกลเกินแล้วผมก็ไปเอาฟางให้พี่สิงห์อีก อาจจะไม่ได้พาเดินไปหาย่าไกลมากเลย กลัวมีงูเหี่ยวเขียวกระป๋อมครับเบอร์ใส่กางเกงขายาวมา
บีบีจี
ไม่ใส่เย้ หักเอาพูดรุดยาง ไปกลับบ้าน
กลับ
กลับไหม กลับไหม
น้ำอยู่ไหน
ยากเลย คลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กด subscribe เอา SOMCHAI ELE นะครับ ออกไป ออกมาดู